สวัสดีค่ะ ที่นี่กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ป้าพามาดูผีเสื้อพี่น้อง ดูผีเสื้อบินมาเป็นฝูงเลย พากันมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ เนี่ย มาเที่ยวที่สวนชมจันทร์ อู้เยอะเลย เดี๋ยวเอาออกก่อน ซูมใกล้ก็ไม่เห็นชัด ซูมไกลก็เห็นแวบๆเอง แต่ว่าแปลกมากเลย พากันมาจากไหนก็ไม่รู้ คงจะเป็นออกมาจากหนอนผีเสื้อแหละ ตอนนี้ดูเยอะมากเลย เนี่ยมาจากทางด้านนี้ แล้วก็พากันบินไปทางด้านนู้นนะคะ โอ้แปลกจังเลยอะ มหัศจรรย์นี่อยู่ใกล้ๆป้าเปียกก็มีนะ อยู่ไกลก็มีอยู่ใกล้ก็มี แต่ในกล้องของป้าทำไมมันมองไม่เห็นนะ มันสีมันจางมากเลยพี่น้อง สีจางมากเลยมันก็เลยไม่เห็น โอ้โห บินไปบินมากันเป็นทีมเลย อ้าว เยอะเลยเยอะเลย ผีเสื้อสีเหลืองจางๆเนาะสีเหลืองอ่อนๆเนี่ย ในกล้องมองไม่ค่อยเห็นเลยแต่ข้างนอกนี่เยอะนะคะเนี่ย ดูที่ป้ามองนี่เยอะเหมือนตอนแรกป้านึกว่าใบไม้ปลิวมา เนี่ยป้าก็นึกว่าใบไม้มันลมพัดปลิวมาที่แท้เป็นผีเสื้อ นะคะเนี่ย โอ้บินไปบินมาชมนกชมไม้อยู่แถวนี้เลยแหละผีเสื้อ ว้าวดีจังเลยนะเนี่ย บรรยากาศก็เลยดีดีเลย แต้มสีสันให้สวนชมจันทร์ของป้านี้โอ้โหน่าตื่นเต้นมากเลย ป้าไม่ได้เจอผีเสื้อหรือว่าฝูงแมงปอนี้นานแล้วนะ แต่นี้ผีเสื้อนี้มันน่าจะออกมาจากหนอนผีเสื้อมันฟักเป็นตัวออกมาใหม่ๆออกมาเห็นโลกภายนอกนะคะออกมาเห็นโลกภายนอกก็พากันบินเที่ยวกันดีดานสนุกสนานกันใหญ่เชียวนู่นเห็นไหมคะเนี่ยโอ้โห ผีเสื้อจ้าป้าพามาชมผีเสื้อค่ะพี่น้อง โอ้โห ดู เหมือนใบไม้ที่ปลิวลงมาเลยจริงๆนะตอนแรกอะ อุ้ยทำไมเยอะจังเลยบินไปทางนู้นก็เยอะแล้วนะแต่ก็ยังมาเรื่อยๆออกมาจากป่า ทางด้านนี้นะคะ ดู เขาออกมาจากฝั่งนี้แล้วเขาก็บินไปป่าฟากข้างโน้น เยอะนะคะไม่ใช่กลุ่มเดียวเดิมที่มานะพี่น้องดูสิ แต่เขาไปเรื่อยๆไปทางฝั่งโน้นเลยแล้วก็ออกมาจากป่าฝั่งนี้เรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย ว้าว เยอะค่ะเยอะดู ดูสิคะเนี่ย เนี่ยเขาจะบินออกมาจากฝั่งทางนี้ค่ะ FC พี่น้อง ดูสิคะเนี่ย บินมาเยอะเลย แล้วก็จะบินไปป่าด้านนู้นนะคะ เนี่ย ไปตามป่าด้านนู้นเลย ด้านที่เขาไปในหมู่บ้านแล้วก็ไปที่ทางวัดเนาะ อือหือ แสดงว่ามันเยอะมากๆเลย มันจึงมาตลอดเลยนะคะเนี่ย มันมาแล้วมันก็ไม่หมดสักที มันไม่ได้บินทวนกลับมานะคะ โอ้โห ว้าว ป้ามองออกไปมันไม่ใช่เฉพาะผ่านมาที่สวนของป้านะคะ นู่น มองออกไปที่ทุ่งนาตรงโน้นก็มีด้วยนะคะ ดูสิเนี่ย บินมาเป็น โอ้โห ถ้าจะบอกว่าเป็นกองทัพก็ได้นะเนี่ย เพราะว่ามันเยอะจริงๆ ไม่ใช่เป็นฝูงๆแล้วนะ ดู ป้าพาชมอยู่ตรงนี้มันก็มาเรื่อยๆพี่น้อง ไว้ตื่นเต้นจังเลย มันผ่านมาที่สวนของป้านี่แหละที่ป้าตื่นเต้นเนาะ แล้วมองออกไปที่ทุ่งนาก็ยังไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปเรื่อยๆเลยนะคะเนี่ย ว้าว เก็บภาพ เก็บภาพ เก็บภาพเอาไว้ เอาไว้ดู เอาไว้ชม เอาไว้เป็นความทรงจำ มันเป็นปรากฏการณ์ที่แปลกมากๆ ฝูงผีเสื้อพี่น้อง แต่เป็นผีเสื้อน่ารักนะ ไม่ใช่ผีเสื้อน่ากลัวนะคะ มันเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ เป็นตัวเล็กๆ สีเหลืองอ่อนๆ โอ้โห บินกัน ดู ยังมาอีกเรื่อยๆนะคะเนี่ย ว้าว ยังมาอีกเรื่อยๆเลย บินขึ้นบน บินขึ้นต่ำบ้าง มาอีกแล้ว เดี๋ยวป้าซูมออกอีกก่อน มันมาใกล้แล้วมันมองไม่เห็น โอ้โห เอ๊ะ ทำไมในกล้องมันมองไม่ค่อยเห็นเลย อ้าว ทั้งๆที่มันบินผ่านมาเยอะอยู่นะคะเนี่ย ถ้าซูมก็มาก็ใกล้ไปก็มองไม่เห็น ว้าว ดูสิเนี่ย โอ้โห เยอะเลย เยอะเลย มาตรงนี้ อ้าว นี่ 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 โอ้ ผ่านไปกลุ่มแล้วกลุ่มเล่านะเนี่ย แต่ถ้าไม่ซูมก็ไม่เห็นจริงๆนะ ตัวมันจางๆอะเนาะ แต่ถ้าซูมเข้ามาใกล้เกินไปก็ไม่เห็นอีก โอ้โหทำไมเยอะแบบนี้ผีเสื้อจ๋าจะไปไหนกันจ๊ะเนี่ย โอ้ปรากฏการณ์ที่สวยงามนะคะ ป้าก็ตื่นเต้นจังเลยป้าก็เลยอยากมาเก็บภาพไว้นี่แหละ แต่เก็บกล้องของป้ามันก็สีไม่สวย จะบอกพี่ปอยมาถ่ายก็ไม่ทันนะ ป้าก็อยากจะ ถ่ายเองด้วยกล้องของพี่ปอยมันสวยเนาะมันน่าจะจับภาพได้ดีกว่า แล้วก็มีบางตัวบางหลายตัว มาอยู่ที่ ต้นดอกไม้ของป้าที่ต้นแปลงล้างขวดของป้านี้ก็มานะคะ โอ้ ว้าว มันเป็นบรรยากาศที่วิเศษมากเลยพี่น้อง โอ้ บินมาเยอะๆเลยอ่ะมาจากไหนจ๊ะผีเสื้อจ๋ามาจากไหนเนาะนี่ ดู ข้างนอกตรงนู้นนะคะตรงถนน แถวถนนด้วย แถวถนนด้วยแล้วก็แถวทุ่งนาตรงนู้นก็ยังมากัน โอ้โหจะพากันอพยพไปไหนจ๊ะเนี่ย คงพากันบิน ชม วิวทิวทัศน์ชมธรรมชาติที่เขาอาจจะเพิ่งเคยเห็นเพราะว่าถ้าหากเพิ่งจะออกมาจากฝักหนอนผีเสื้อเนาะ พอแข็งแรงบินได้ก็พากันบินชมโลกเลยนะเนี่ยโอ้โห เยอะจริงๆว้าว บินชมโลกชม ธรรมชาติกันสนุกสนานเลยนะเนี่ยเอ๊ะหรือว่ามันหนีอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย หวังว่ามันจะเพิ่งจะออกมาจากหนอนผีเสื้อจริงๆเหมือนที่ป้าคิดนะ แล้วก็มาท่องเที่ยวนะคะแต่หวังว่ามันจะไม่ได้หนีภัยอะไรมานะ จะไม่ได้หนีภัยหรือว่ามันจะมีพายุหรือว่ามันจะมีฝนอะไรแบบนี้คงไม่ใช่นะจ๊ะ ว้าว เยอะจริงๆจนเหมือนกับใบไม้ที่ปลิวออกมาเลยค่ะ เนี่ยป้าก็เก็บภาพเอาไว้ดูไว้ให้ FC ดูด้วยจ้า ตอนนี้คุณลุงก็ กำลังขึ้นไลฟ์อยู่ หอมีลมพัดมาด้วย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เก็บภาพผีเสื้อไว้ให้ดู ป้าอยากจะขึ้นไลฟ์ให้ชมจริงๆเลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ